รู้ไหมคะว่าสำมะโนประชากรและเคหะคืออะไร สำมะโนประชากรและเคหะ คือการเก็บข้อมูลประชากรทุกคนในประเทศไทยตามที่อยู่จริง รวมถึงข้อมูลที่อยู่อาศัยซึ่งเปรียบเสมือนภาพถ่ายสำคัญของประเทศในวันสำมะโน แล้วทำไมเราต้องทำสำมะโนประชากรและเคหะ ก็เพื่อให้ประเทศมีข้อมูลประชากรตามที่อยู่จริง เพราะข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้หน่วยงานสามารถวางแผนได้อย่างแม่นยำ ทั้งในระดับประเทศและในระดับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา สาธารณสุข คมนาคม หรือโครงสร้างพื้นฐาน สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราคือคุณมาดี มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการนับทุกคนในประเทศไทย We count everyone เพราะทุกคนสำคัญ เรานับทุกคน ทุกบ้าน ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ เพราะประเทศไทยมีที่อยู่อาศัยหลากหลายพื้นที่ แต่เราต้องมั่นใจว่าเรานับทุกคน ทุกบ้าน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณสามารถตอบแบบสอบถามสำมะโนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ เพียงเข้าไปที่แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ทางรัฐ หรือเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ แล้วให้ข้อมูลง่ายๆได้จากทุกที่ขอเพียงมีอินเทอร์เน็ต ถ้าบ้านไหนไม่สะดวกตอบแบบสอบถามออนไลน์ไม่ต้องกังวล เราจะมีคุณมาดีไปสัมภาษณ์ถึงบ้านเอง เพราะเราต้องมั่นใจว่าทุกคนถูกนับ และอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัยตามหลัก พี ดี พี เอ รู้แบบนี้คงต้องเตรียมตัวเตรียมใจตอบแบบสอบถามออนไลน์ และให้ข้อมูลกับคุณมาดี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป